สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับตี Autotech CarDesign นะครับ ณ เวลานี้ก็ประมาณ 17 นาฬิกากว่านะครับ เราติดตั้ง ในรถกระบะ FORD RANGER 4 ประตูนะครับ ปี 2021 ติดตั้งจอ Android สเปค 464 นะครับ ก็คือ RAM 6 ROM 64 นะครับ กับระบบกล้องบันทึกเหตุการณ์ และเป็นระบบกล้อง 360 องศานะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ มาชมเครื่องเล่นกันนะครับ ซึ่ง รอบๆนะครับ ก็จะเป็นระบบตัวกล้อง 360 องศา ติดใต้กระจก ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของตัวกล้องหน้านะครับ อยู่กระจังหน้า คันนี้ลูกค้าตกแต่ง ชุดแต่งกันชนหน้าของ Hummer นะครับ roll bar ของ Outlander และ ตัวกันชนหลัง ออฟโรด ของ Outlander เช่นเดียวกันครับ พร้อมหูลากหูแดง ตำแหน่งของตัวกล้อง นะครับ อยู่ใต้ ป้ายทะเบียน รถรุ่นนี้เป็นจอเครื่องเล่นจอมานะครับ แต่ไม่มีกล้องท้ายรถมา เป็นโฉม 2021 มาชมเครื่องเล่นภายในกัน จอเป็นขนาดจอภาพ 9 นิ้วนะครับ พร้อมชุดกล่อง CAN bus ต่อเข้าระบบ control พวงมาลัย ได้ นะครับ เลื่อน track เลื่อนไหลได้นะครับ เข้าโหมดต่างๆได้ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวจอแล้วก็ภาพ display ซึ่งมีไอคอน ต่างๆ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟหนึ่งดวงนะครับ เล่นไหลลื่นนะครับ เมื่อตั้งค่าต่างๆ ปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับตัวเครื่องนะครับ เราก็สามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เหมือนกับมือถือ Android แท็บเล็ต ต่างๆ ได้นะครับ มีระบบกล้อง 360 องศาที่กล่าวไว้นะครับ สามารถเลือกลักษณะภาพเป็นลักษณะภาพ 2D หรือ 3D ได้ เป็นภาพตัวอย่างนะครับ รอบๆคันบริเวณที่กำลังติดตั้งและ setting ตอนนี้รูปตัวรถนะครับ เราเลือกเป็น รถ Ford เป็นรถแวนนะครับ อยู่นะครับ กับงานติดตั้งของเรานะครับ สนใจติดต่อเราได้นะครับ ผมตี Autotech ครับ ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ Volume ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบปรับ control แอร์นะครับ โชว์การแสดงผลบนหน้าจอ นะครับ ปรับลักษณะช่องลมการเป่าของช่องลมนะครับ ก็แสดงผลนะครับ เปิดปิด ระบบแอร์ก็โชว์นะครับ เปิดปิดช่องลมภายนอกนะครับ แล้วก็ชุดปุ่ม volume เดิมก็ยังคงใช้งานได้นะครับ นอกจาก ชุด control ที่พวงมาลัย นะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง ระบบกล้องถอยหลังนะครับ เมื่อเราเข้าเส้น แตะที่หน้าจอนะครับ เพื่อยกเลิกระบบ วงเลี้ยว หรือเส้นกะระยะก็ได้นะครับ หากลูกค้าไม่ต้องการ สามารถเลือก ปรับแสงสว่าง ตั้งค่าหน้าจอ ได้เช่นเดียวกันครับ หากระบบของรถมีระบบเซ็นเซอร์สามารถเลือกเปิดปิด ได้เช่นกันครับ ตัวนี้จะเปิดเส้นกะระยะนะครับ แล้วก็เปิด ลักษณะตัว วงเลี้ยว เส้นวงเลี้ยวนะครับ ตอนนี้ผมหมุนพวงมาลัยนะครับ หมุนมาด้านขวานะครับ หมุนกลับมาตำแหน่งตรงกลางนะครับ เส้นก็จะอยู่บริเวณตรงกลาง นะครับ อันนี้คือล้อตรงนะครับ ระบบครบถ้วน น่าใช้ครับ คุ้มค่า ราคาไม่ถึง 30,000 บาทนะครับ ได้ระบบ ต่างๆครบนะครับ หรือฟังก์ชันการ เปิดปิดประตูเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เปิดประตูขวานะครับ แล้วก็ประตูซ้ายก็ยังเปิดนะครับ ตอนนี้ผมเปิดประตูขวา แล้วก็จะทำการปิดประตูขวา นะครับเหลือฝั่งประตูซ้าย สักครู่ รูปรถก็จะดับลงครับ สวัสดีครับ ระบบการบันทึก กล้อง 360 องศานะครับ เวลาเราเปิดเข้าเพื่อชมนะครับ แล้วก็มายังแอปนะครับ แล้วก็เข้ารูปฟันเฟือง ไปที่ตัวรูปกล้องนะครับ เราสามารถ play back นะครับ หรือกลับเข้าไปชมคลิปต่างๆได้นะครับ ที่มีการบันทึกไว้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือเล่นของก่อนหน้านี้นะครับ ที่ set up ที่จอดอยู่หน้าร้าน จอดในแนวขวางหน้าร้านนะครับ ตอนนี้เราก็จอด หน้าหันเข้าบ้านนะครับ อันนี้ก็คือสามารถเปิดชมภาพคลิปต่างๆได้นะครับ เป็นระบบกล้อง 360 องศาพร้อมการบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆนะครับ สามารถแบ่งภาพ 2 จอได้นะครับ ก็คือเปิด แอปที่เราต้องการขึ้นมาก่อน ก่อนหน้านี้เปิด YouTube นะครับ แล้วก็เปิดแอปที่ 2 ก็คือ Google Map นะครับ เสร็จแล้วเราก็แตะรูปเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็เราเลือก สัญลักษณ์นี้นะครับ ครึ่งจอแรกจะเป็น ตัว Google Map นะครับ แล้วก็เราก็มาเลือกอีกแอปที่เราต้องการนะครับ สามารถเล่น 2 อย่างพร้อมกันได้ ติดตั้งกล้อง 360 องศามาพร้อมจอ Android นะครับ มาชมการทดสอบ ครับผม อันนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ภาพ กล้องด้านซ้ายขึ้น อันนี้เปิดไฟเลี้ยว ขวานะครับ ภาพกล้องขวาขึ้น สามารถกดเลือกลักษณะการชมภาพได้ เลยนะครับ หรือจะแตะ ที่จุดสัญลักษณ์ ของตัวอย่างภาพนะครับ หรือจะแตะที่ตัวรถแล้วก็หมุน ชมรถได้รอบคันนะครับ อันนี้คือจอดที่หน้าร้าน set up ระบบกล้อง นะครับ อันนี้ภาพจริงนะครับ เป็นการบันทึกภาพเหตุการณ์ ด้วยนะครับ สามารถเลือกเข้า ชมภาพ ที่เกิดเหตุได้จากกล้องแต่ละตัวนะครับ กับงานติดตั้งของเรานะครับ Autotech CarDesign ถนนเลี่ยงเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ตรงกันข้ามปตท.วนารมย์ 0636-499-956 ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ